ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop กัน เพื่อฟลุกออกมานะสำหรับวิกเตอร์นะครับทุกคน ดอกแรกมาเลยครับโอ้โหกดครั้งแรกครับ ลุ้นให้เป็นวิกเตอร์โอซิเมนนะครับโอ้โห100ทองแต่ว่าเสื้อแบบนี้ เบอร์10นะครับ ทาดิตนะ โอ้โหไม่ใช่วิกเตอร์นะครับ น่าจะเป็นวิกเตอร์นะ ถ้าเป็นวิกเตอร์โอซิเมนนี่ครับจบเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ShowTime นะครับ ทาดิตนะโอ้โหตัวนี้เป็น สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมครับก็เป็นนักเตะ ShowTime นะครับในลีกตุรกีนั่นเองนะครับก็จะเป็นทาดิตนะครับที่ผมไปสุ่มได้นะครับ100ทองแรกออกเลยนะครับเพื่อจะตามล่าวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยแต่ว่าได้ ทาดิตมานั่นเองนะครับก็เป็นสไตล์ Creative Playmaker นั่นเองนะครับกับตำแหน่งกองกลางตัวรุก AMF นะครับทุกคนนะใครที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับมา สำหรับทาดิตนะครับในร่างนี้ผมก็จะพามาอัพกันเลยนะครับนี่ตำแหน่งกองกลางตัวรุกของเขานะครับอ่ะผมก็จะพามาอัพก่อนนะแล้วก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะแต่ว่าถ้า ทั้งรีวิวพร้อมกันนะครับคลิปอาจจะยาวจนเกินไปนะครับผมก็เลยมาแบ่งคลิปกันนะอ่ะ ปั๊บ มาแบบนี้ครับทุกคนปั๊บ นี่ครับ แล้วก็มาดูกันอัพแบบ auto นำทางครับได้มา68 point ด้วยกันนะครับแล้วก็นำทาง auto ไปก่อนเหมือนเดิมครับมันจะเป็นยังไงนะสำหรับค่าพลังของทาดิตนั่นเองนะครับ ปั๊บนะถ้าเป็น auto นะครับแล้วก็กด back กลับมาเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมก็จะอัพสไตล์ของผมนะ สำหรับ overall ของทาดิตนะครับทุกคนถ้าปรับหน่อยเรียกว่าเป็น auto นะแล้วก็รวม booster เม็ดที่2นะครับก็จะไปสูงสุดอยู่ที่น่าจะ104นะครับแต่ว่าต้อง มี ข้อแม้ด้วยนะครับ ต้องมีนักเตะลีกตุรกีนะครับเป็น ShowTime แบบนี้หรือว่า Big Time นะครับ ShowTime นะครับเหมือน โอซิเมนนะครับหรือว่าอยู่ในแพ็คนักเตะแบบนี้นะครับให้เพิ่มหน้าประมาณ5คนขึ้นไปหรือเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะได้เพิ่มค่าพลังบวกมานะแต่ว่าถ้าไม่มีค่าพลังบวกมาก็จะได้แค่101 102เท่านั้นนะนี่ครับ ผมก็ไม่มี booster แบบสุ่มได้นะครับทุกคน ผมก็จะแนะนำเป็น booster นะครับ Striker Instinct นั่นเองนะครับ นี่จะเพิ่มเกมรุกเข้ามา ball control นะครับ จบสกอร์ finishing นะครับ จะเพิ่มมานะ แล้วก็ speed ต้นนั่นเอง เพิ่มมาเพื่อเพิ่ม speed ต้นให้เป็น 90 นะครับ ทุกคนนี่ให้เป็นสาย booster นะครับ ค่าพลังก็จะสมดุลหน่อยนะครับ แต่ว่าใครที่อยากได้เด่นๆในการควบคุมบอลเลี้ยงบอลไปเลยนะ แนะนำเป็นสายเทคนิคนะครับ นี่เลย จะเพิ่ม ball control dribbling tight possession นะครับ low pass นะครับ ค่าพลังโหดๆไปเลยนะแต่ว่าผมจะเอาเน้นในเรื่องความเร็วด้วย ก็แนะนำเป็น Striker Instinct นั่นเองนะครับ ใครที่มี booster นะครับ แบบสุ่มหรือว่าเป็นเลือกได้ก็สามารถจัดได้เลยนะ ใครที่ไปสุ่มแล้วสุ่มได้นะ อาจจะล่าแค่วิกเตอร์โอซิเมนก็จริง แต่ว่าถ้าเปิดได้ทาดิชผมว่าตัวนี้ ทีเด็ดเลยนะครับ ก็มาดูค่าพลังกันก่อนไส้ในสำหรับ แบบอัพ auto นะครับ สำหรับทาดิชนะครับก็สูง 181 นะครับ อายุ 36 แล้วนะครับ ก็ถนัดเท้าซ้ายนะ ก็อยู่ในลีกตุรกีนะครับ ก็เป็นสไตล์นะครับ Creative Playmaker นะครับ ทุกคนเล่นได้ทั้งหมดนะครับ โอ้โห หลายตำแหน่งมากๆนะครับ 7 ตำแหน่งด้วยกันที่ ค่าพลังไม่ลดนะครับไล่ไปตั้งแต่วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวานะครับ ปีกต่ำปีกสูงได้นะครับกองกลางตัวรุกหน้าต่ำหน้าเป้านะครับ ได้เลยนะ โอ้โห ถือว่าสารพัดประโยชน์จริงๆนะ มีติดทีมไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมว่า overall rating นะครับ ตอนนี้ครับ 101 อยู่นะ เพราะว่าผมยังไม่ใส่ booster เม็ดที่ 2 นะครับสำหรับเกมรุกนะครับอยู่ที่ 85 ball control dribbling tight possession 94 91 93 นะครับส่งบอลสั้นบอลยาว 90 92 นะแล้วก็จบสกอร์นะครับอยู่ที่ 78 นะครับฟรีคิกลูกโค้งอยู่ที่ 86 89 นะครับถ้าใส่ booster เข้าไปก็จะได้เป็น 90 นั่นเองนะครับ แล้วก็ speed ต้นนะครับ 86 เท่ากันนะครับ ยิงแรงอยู่ที่ 86 เหมือนกันนะ แล้วก็ balance การทรงตัว 84 83 นะครับ booster เม็ดที่2แนะนำเป็น Striker Instinct นะครับ แล้วก็ skill นะ ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มอยู่นะครับ มี double touch นะครับ sole control long range curler นะครับ one touch pass มีนะ skill การ จ่ายบอลนะครับ แล้วก็มี skill สายก้อยมีนะครับ skill สุดพิเศษมีนะครับสำหรับทาดิชนะครับ ค่อนข้างแจ่มเลยผมว่านะ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ อีกหนึ่งการอัพเลยนะครับ หรือว่าเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ทุกคนใครที่อยากเล่นตาม ผมก็ได้สามารถจัดตามนะหรือว่าใครที่มีแนวทางดีๆกว่านี้ก็สามารถมาเม้นมาแชร์กันได้หรือว่าแบ่งปันความคิดเห็นได้นะครับ ทุกคนนะ ตอนนี้นะครับจะมี defending นะครับอยู่1ผมยังไม่เอาออกนะจะเอา low pass นะครับให้เหลือ8นะครับแล้วก็ dribbling ให้เหลือ10แบบนี้นะ แล้วก็มาเพิ่มใส่ speed นะครับ จาก 8 ให้เป็น 9 นะครับทุกคน นี่ครับให้เป็น 9 แบบนี้นะเป็น 9 เท่ากันนะครับทุกคนนี่เลย ที่ผมอัพนะก็ถือว่าค่อนข้างจะตึงอยู่นะครับเราจะเหลือ point อยู่3 point อยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะได้ speed ต้นครับ83 84ยิงแรงมาที่84ด้วยนะครับ จะเพิ่มความยิงแรงมาด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกนะ3ขีด3ปั๊บนี่ครับให้เป็น10นะ สำหรับ speed นะครับ speed ต้น84เท่ากันแล้วนะครับนี่ครับทุกคน ผมก็จะพาแนะนำประมาณนี้เลยนะครับใครที่มี booster เม็ดที่2แล้วก็ นักเตะนะครับในลีกตุรกีครบนะ เอาไปเล่นกิจกรรมอีเวนต์นะครับทุกคนถือว่าแจ่มเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ แนวทางนะครับก็จะเป็น4 8 10 9 10แล้วก็ defending อีก1นะครับนี่ครับแล้วก็กด back กลับมาแล้วก็ไปดู ค่าพลังกันหน่อยนะครับตอนนี้จะได้อยู่ที่100นะถ้าเราใส่ booster เม็ดที่2ก็จะเป็น101นะครับแต่ว่าถ้าเรามีนักเตะในลีกตุรกีอีกก็จะเป็น104เลยนะครับทุกคนโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะ โหดเลยทีเดียวนะสำหรับทาดิตนะครับทุกคนนะดูค่าพลังครับ นี่ครับ ยังไม่มี booster เม็ดที่2นะครับ ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มี ball control dribbling นะครับ speed ที่เพิ่มมานะครับ88 87แล้วก็การยิงแรงอยู่ที่89ใส่ booster เม็ดที่2ก็จะเป็น90บวกแล้วนะครับทุกคนนี่ใครที่อยากอัพตามนะครับหรือว่ามีแนวทางดีๆกว่านี้ก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะสำหรับทาดิผมว่าคลิปหน้าก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมดูนะครับว่าจะโหดจะตึงสักแค่ไหนนะครับทุกคนดูครับนี่หน้าต่ำ SS ได้หมดเลยนะ นี่ครับเอามาปั้นเกมนะครับจ่ายบอลให้เพื่อนแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะได้เหมือนกันนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใน EP นะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ